ที่นี่สถานที่ดูแลผู้สูงอายุ บ้านลุงสนิท เป็นบ้านที่ดูแลผู้ป่วยสูงอายุจำนวน แปดสิบ กว่าชีวิต ซึ่งที่นี่ไม่ใช่ศูนย์หรือหน่วยงานราชการ แต่เป็นของคุณลุงเองที่ทำทุกอย่าง เงินและของทุกอย่างมาจากการบริจาค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุงสนิทเล่าให้ฟังว่า เริ่มต้นเป็นหมอนวดแผนไทยโบราณ ก็มีลูกหลานพาคนแก่มานวด แล้วก็ทิ้งไม่มารับเลย หลังจากนั้นก็เป็นแบบนี้เรื่อยๆค่ะ บางก็ว่าออกไปกดเงินเอาบัตรประชาชน แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย ผู้สูงอายุที่นี่ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่นอนติดเตียง บางคนไม่มีญาติเลย บางคนญาติก็พามาอยู่เพราะดูแลไม่ไหว ซึ่งวันนี้พวกเราก็ได้มีโอกาสไปสถานที่แห่งนี้ ไปร่วมบริจาคสิ่งของและทำกิจกรรมต่างๆ สร้างความสุขให้กับผู้สูงอายุกันค่ะ
ท่าแรกนะคะจะเป็นท่าตามแดนค่ะ
โอมาทนากะไรแม่มา โอมาทนากะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว ตั้งวงกันไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไรผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านแฟนๆอย่านึกรำคาญไปเลย
อันนี้ที่ให้ไปนะคะ เก็บไว้นะคะ เก็บไว้ว่าวันหนึ่งเคยมีน้องๆนักศึกษาจากมราชภัฏนครปฐมนะคะมาทำกิจกรรมให้กับทุกคนนะคะการมีหัวใจที่แข็งแรงทำให้เรามีอย่างอื่นที่แข็งแรงไปด้วยนะคะในการ์ดก็เลยเขียนแค่ว่าขอให้ทุกคนมีหัวใจที่แข็งแรง ก็ขอให้ทุกคนที่นี้นะคะ ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณคุณพี่ๆคุณลุงคุณป้าคุณอาคุณอาแล้วก็ ขอบคุณบ้านพักลุงสนิทนะคะที่อนุเคราะห์ให้พวกเราทุกคนลงมา ทำกิจกรรมกับทุกท่านนะคะ
เรื่องอุบัติเหตุ เรื่องอย่าขับรถไว
อย่าขับรถไว ทำไมอะคะทำไม
ทำให้เป็น เกิดจากอุบัติเหตุ เส้นประสาทคอศีรษะ ทับเส้นประสาท
เที่ยวสนุก กับเที่ยวบาร์อะไรกันก็เที่ยวกันนะมีเขาสร้างไว้เราก็เที่ยวนะ เราทำงานมันเหนื่อยๆแล้วบางทีเราก็ได้มามีรายได้ดีเราก็เที่ยวไปมั่ง เที่ยวกับเพื่อนฝูงก็เฉลี่ยกันออกอะไรเงี้ย
ให้ทุกคน เป็นคนดีกันนะครับ
ชีวิตดีก็สบายแล้ว
ชีวิตดีคือสบายแล้ว
แค่
นั้นเลยกินข้าวอร่อยเที่ยวสนุกลุกนั่งสบายแค่นั้นพอแล้ว
ให้รู้จักรักพ่อแม่เลี้ยงดูพ่อแม่อย่าทิ้งพ่อแม่เลย เพราะพ่อแม่เป็นสิ่งสำคัญของชีวิตเรา อย่าทิ้งพ่อแม่ความกตัญญูกตเวทิตาทำให้เราเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไม่ตกต่ำ
ขอให้หลานๆทุกคนในอยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บอยู่ได้ความไข้อยู่มีอยู่ดีกินดีตลอดไปให้เงินทองไหลมาเทมาจะกินไม่ไหวใช้ไม่หมด
แบบเดินมาเป็นมหาเศรษฐีเลยนะอนาคตอะ
แล้วอย่าลืมยายนะ
ได้โอ้โหหนูไม่ลืม
เรามีคุณพ่อคุณแม่เนาะคุณตาคุณยายหรือว่าปู่ย่าอะไรเงี้ยเราก็ดูแลเขาให้เป็นอย่างดีเรามีแค่ไหนเราก็ดูแลเขาแค่นั้นเขาก็เคยให้ความดูแลเราเราก็ต้องตอบแทนนะ
อยากให้โฟกัสที่ตัวครอบครัวของเราให้ดีครับเพราะว่าครอบครัวเราเรามีแค่ครอบครัวเดียวในชีวิตนี้เพราะฉะนั้น อยากให้เราใส่ใจครอบครัวเราใส่ใจพ่อแม่ แล้วก็ถ้าเขาถ้าเราใส่ใจเขาเขาจะใส่ใจเราเป็นความสุขให้กันและกันเลยครับ
คุณรู้สึกอย่างไรที่ได้มาทำกิจกรรมที่บ้านลุงสนิทค่ะ
รู้สึกสนุกค่ะแล้วก็รู้สึกว่าผู้สูงอายุที่นะคะให้ความร่วมมือค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกันเองค่ะรู้สึกเหมือนมันก็อยู่กับปู่กับย่ากับตากับยายที่แบบที่บ้านการที่เราได้มาที่เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าหนูเห็นความสำคัญของคนที่บ้านมากยิ่งขึ้นนะคะหนูอยากให้ทุกๆคนที่จะมาที่นะคะมาศึกษามาดูก่อนว่าคนนี้เขามีความสามารถอะไรก็มาช่วยพัฒนาเขาค่ะเช่นบางคนวาดรูปสวยใช่ไหมคะก็แบบมาช่วยแบบว่าเอารูปเขาไปขายต่อหรือว่าแบบว่าโปรโมทอะไรเงี้ยเขาเขาจะได้รายได้อะไรเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่า เห็นใจคนที่เขาต้องอยู่ที่นี่อะค่ะเพราะว่า บางคนเขาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้น้อยแต่ว่ารู้สึกดีที่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันค่ะคือเขาให้ความร่วมมือดีมากแล้วเขาก็รู้สึกเหมือนคิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีคนมาเยี่ยมเขาก็เลยแบบรู้สึกสนุกที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเรา
มีความแบบรู้สึกแอบสงสารคุณตาคุณยายที่นี่มาก เพราะว่าส่วนมากคือลูกหลานเอามาไว้แล้วก็ไม่ได้กลับมาหาอีกเลย ติดต่อกลับไปก็เปลี่ยนเบอร์โทรไม่ติด บอกว่าเดี๋ยวมาแล้วก็ไม่ได้มาค่ะ ที่เลือกมาทำกิจกรรมที่นี่เพราะว่าเห็นจากจุดเนี้ยค่ะ ก็อยากจะมาสร้างรอยยิ้มให้คุณตาคุณยายที่นี่ค่ะ
ก็คือความจริงแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ที่รู้ครั้งแรกเนาะว่าจะมาทำที่นี่ก็แอบตกใจต้องบอกตรงๆว่าตกใจเลยการการทำกิจกรรมกับผู้สูงอายุคือที่ผ่านมาผู้สูงอายุที่เจอใช่ไหมคะเขาก็จะช่วยเหลือตัวเองได้แต่ไปค้นหาเนาะไป search บ้านบ้านคุณลุงสนิทขึ้นเลยนะเดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลยนะบ้านคุณลุงสนิทปุ๊บกลายเป็นว่าที่นี่ค่ะทุกคนมีผู้ป่วยติดเตียงถึงแปดสิบเจ็ดคนเดินได้แค่ห้าคนเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะมาทำกิจกรรมอะไรกันดีนอกจากเอาของมาให้เราจะมาทำอะไรให้เขารู้สึกว่าเขามีตัวตนสำหรับเรานะแล้วพอเข้ามาทำจริงๆใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่าเขา happy นะทุกคนที่นี่พร้อมมากๆพร้อมที่จะสนุกมากๆซึ่งมันก็เลยทำให้รู้ว่าเราไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงอะเราก็ไม่ควรมองข้ามอะไม่ว่าเขาจะติดเตียงเขาจะเดินไม่ได้เขาจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ตามแต่เขาพร้อมที่จะสนุกด้วยความที่ว่าใจคนเราอะค่ะเมื่อมันคิดที่จะมาสนุกแล้วอะทำกิจกรรมอะไรให้อะเขาก็สนุกเราทุกคนก็คือให้ความร่วมมือดีมากค่ะเขาพร้อมที่จะ enjoy กับเราที่จะสนุกไปกับเราแล้วเขาเลี้ยงข้าวเราด้วยนะคะทุกคน ไม่ธรรมดาจริงๆต้องบอกเลยว่าสำหรับใครเนาะที่อยากจะมาบริจาคที่บ้านคุณลุงสนิทมาได้เลยนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้นกับรัฐบาลและไม่ได้ขึ้นกับเอกชนเขาเป็นของคุณลุงสนิทลุงทำมาสี่สิบกว่าปีแล้วก็มาช่วยๆกันนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเงินทุกบาททุกสตางค์หรือว่าจะเป็นของทุกชิ้นมันมีค่าทั้งหมดถ้ามาที่นี่ก็ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ